สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับช่องยายนาว ยายนาวจะพาเพื่อนๆ มาชมต้นชวนชมภาพรวมหลายๆชนิดรวมๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ นี่คือสายพันธุ์ฮอลแลนด์กลีบเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ สีสดสีสวยมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ เมื่อ ช่วง ปลายฝน ยายมะนาวเปลี่ยนดินนะคะยายมะนาวเปลี่ยนดินให้ต้นชวนชมของยายมะนาวทุกๆกระถาง เพราะว่าในช่วงฤดูฝนเราต้องเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถาง ไม่เปลี่ยนกระถางเราก็เปลี่ยนดินนะคะ เราก็เปลี่ยนดิน แล้วช่วงนี้นะคะเป็นช่วงจะเข้าฤดูหนาวแล้ว ต้นชวนชมของเพื่อนๆหรือว่าหลายๆบ้านตอนนี้กำลังจะเริ่มทยอยติดดอกออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆชม ชวนชมของยายมะนาวที่ปลูกไว้ทุกๆสายพันธุ์เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์หลังจากที่ยายมะนาวเปลี่ยนดินให้ชวนชมของยายมะนาวแล้วยายมะนาวก็จะได้ดอกที่สดที่สวยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกชวนชมแล้วไม่เคยได้เปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมเลยชวนชมของเราก็ จะ ไม่ค่อยจะดอกดกแล้วก็สี ของชวนชมก็จะไม่ค่อยสด ไม่ค่อยสวยนั่นเองค่ะเพราะว่าดิน อยู่ที่ดินด้วยนะคะดินที่ปลูกนั้นบางทีอาจจะ เสื่อมคุณภาพแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะเสื่อมคุณภาพแล้วทีนี้ เขาก็จะกิน ปุ๋ยหรือว่าอาหารไม่เพียงพอนะคะเหมือนว่าเขาจะกินอาหารไม่เพียงพอ ดิน มาที่หนึ่งเลยนะคะกับการปลูกชวนชมค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆคำนึงถึงเสมอนะคะก็เหมือนคนเราก็เหมือนมนุษย์เรานะคะเพื่อนๆถ้า ไม่ได้กินอาหารที่ดีๆเราก็จะไม่ค่อยสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะเปรียบได้ง่ายๆค่ะตอนนี้ชวนชมของยายมะนาวพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะ แตกดอกช่อดอกออกมาบานออกมาอย่างสะพรั่งให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะคะก่อนหน้านี้ช่วงปลายฝนยายมะนาวพยายามเปลี่ยนดินทุกทุกกระถางนะคะเปลี่ยนดินแต่งรากตัดกิ่งนะคะเพื่อนๆเผื่อว่า เข้ามาช่วงหน้าหนาวฤดูหนาว ต้นไม้ของเราที่เราดูแลบำรุงรักษา เขาก็จะทยอยติดดอกออกดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ บ้านยายมะนาวปลูกต้นไม้หลายๆชนิดหลายๆพันธุ์ เพราะว่ายายมะนาวปลูกเพราะว่าความรักและชื่นชอบความสวยของดอกไม้ทุกๆชนิดนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์สีแดงดอกซ้อนสวยงามมากๆค่ะ ในต้นเดียวจะมีนี่ค่ะ สองสีสามสีนะคะ เพราะว่ายายมะนาวต่อยอดตั้งแท่นนะคะ อยากให้ต้นหนึ่งมีหลายๆชนิด ยายมะนาวก็จะทำการต่อยอดตั้งแท่นให้กับต้นไม้นั่นเองค่ะ ต้นชวนชมนั่นเองค่ะ เทคนิควีดีวิธีปลูกวิธีต่อยอดตั้งแท่นยายมะนาวก็มีคลิปหลายคลิปนะคะ ทำคลิปที่ผ่านๆมาไว้ให้เพื่อนๆได้เอาไปศึกษาปรับปรุงแก้ไขใช้กับต้นไม้ของตัวเอง ยายมะนาวทำไว้อยู่นะคะ กลับไปดูได้นะคะ กลับไปศึกษาหาข้อมูลดูได้นะคะว่ายายมะนาวทำแบบไหนทำอย่างไร การที่ต้นหนึ่งชวนชมต้นหนึ่งมีหลากสีหลายสีนะคะ เพื่อนๆ ยายมะนาวทำไว้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้ว ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ทุกชนิดพร้อมที่จะบานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ทำต่อยอดนั่งแท่นมานี่ค่ะ เห็นไหม เขาก็พร้อมนะคะ เราก็เอามาบำรุงรักษาเอาออกมาพึ่งแดดนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาออกมาพึ่งแดดใส่แดดให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะงามนะคะ เพื่อนๆเนาะ กับเพื่อนๆที่บอกว่าบางคน เอฟ ซี บางท่านบอกว่าปลูกต้นชวนชมแล้วใบร่วงนะคะ ใบร่วงบางทีเขาก็อาจจะติดดอกออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วพยายามอย่ารดน้ำนะคะ เนาะ ต้นชวนชมเพื่อนๆอย่าพยายามรดน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆตัวนี้น่าจะเป็นนี่ค่ะแฟนตาซีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่อน ตัวนี้จะเป็นสีเข้มเดี๋ยวให้น้องบานเต็มที่แล้วยายนาวจะทำคลิปให้ชมนะคะว่าอ่าต้นนี้ระหว่างต้นนี้นี่ค่ะมีสองกิ่งเนาะเขาจะแตกแต่ละสีออกมาเป็นอย่างไร เพราะว่านี่คือการตั้งแท่นค่ะ เห็นไหมตั้งแท่นต่อยอดเห็นไหมคะนี่ยังมีรอยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆเนาะเราทำไว้ช่วงเมื่อต้นปีนะคะ พอปลายปีมา พอปลายปีฤดูหนาวเข้ามาเขาก็จะเริ่มโตเขาก็จะเริ่มโตและเริ่มติดดอกออกดอกมาให้เราได้ชมความสวยงามของชวนชมนั่นเองค่ะ มีหลายสายพันธุ์ มีหลายแบบ มีหลายแนวนะคะ ที่ยายนาวปลูกไว้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ สีสดสีสวยนะคะ สีสดสีสวย ตัวนี้จะไม่ไม่ใช่ดอกซ้อนนะคะ เป็นกลีบเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ มีหลายสีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละสีแตกต่างกันนะคะนะคะ แต่ละสีแต่ละต่าง แต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ หลากหลายสายพันธุ์จนยายนาวจำชื่อแทบไม่ค่อยได้เลยค่ะ เห็นไหม ความดกนะคะ ความดกของเขานะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงเมื่อสองเดือนที่ผ่านมายายมะนาว พยายามบำรุงดินบำรุงเปลี่ยนดินปรับปรุงดินนะคะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ เผื่อว่าจะมารับลมหนาวในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะเพื่อนๆตัวนี้ตอนนี้ก็จะปลายปีแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะแตกดอกช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมความงาม ความสวยของชวนชมแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นั่นเองค่ะ อยู่ที่เทคนิคการปลูกอยู่ที่เทคนิคการดูแลนะคะเพื่อนๆยายมะนาวทำคลิปการดูแลการปลูกออกมาหลายๆคลิปนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงไต้หวันนะคะ เพื่อนๆเนาะเป็นสีม่วงไต้หวัน แล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลายแนวเห็นไหมคะ นู่นข้างหลังนู่นข้างหลังข้างหลังนี่เห็นไหมคะ จะเป็น สายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ ที่อยู่ ชั้นบนนะคะ ชั้นข้างบนนะคะยายมะนาวก็จะวาง ชวนชมไว้สูงมั่งต่ำมั่งแล้วแต่นะคะ จัดให้เป็นระเบียบนะคะ ให้เป็นสวนที่ชวนมองและชวนชมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเนาะจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มที่จะทยอย เบ่งบานออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะดอกดกๆนะคะ กับการที่เราดูแลนะคะ กับการที่เราดูแลมันคุ้มค่ากับการที่เราใส่ใจดูแลนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันคุ้มค่าจริงๆกับความสวยความงามของชวนชมที่เราตั้งใจดูแลเขานะคะ เทคนิคง่ายๆกับการที่เราดูแลต้นชวนชม เราอยากให้ชวนชมของเราติดดอกออกดอกดกดอกตึม เราก็ต้องดูแลเขานิดนึงนะคะ ปรับปรุงดูแลเขานิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เปลี่ยนดินนะคะ เริ่มเปลี่ยนดินนะคะ ให้เขาพอถึงหกเดือนหรือว่าหนึ่งปี เราก็ต้องเปลี่ยนดินให้กับต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าต้นไม้ถ้าขาดปุ๋ยนะคะ ก็เหมือนของคนเรานี่แหละค่ะ ขาดยาบำรุง เขาก็จะดอกจะไม่สวยนะคะ เพื่อนๆ ดอกจะไม่สวย สีก็จะไม่สวย ถ้าเราบำรุงดิน ปรับดินนะคะ เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถาง ตัดรากแต่งกิ่ง พร้อมที่จะให้เขาแตกยอด แตกดอกออกมาบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ เพื่อนๆ เราก็ทำตั้งแต่ช่วงกลางปีนะคะ เพื่อนๆ ช่วงกลางปีเราก็พยายามตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ เปลี่ยนดินให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคนเนาะ เราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ ดอกไม้ของยายนาวเนาะ ดอกชวนชมของยายนาวนะคะ วันนี้คลิปนี้ยายนาวใช้เป็นภาษาพูดนะคะ ภาษาพูดภาษาอธิบายนะคะ ให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆชมนะคะ สวนชวนชมเล็กๆของยายมะนาวนะคะเนาะ สวนชวนชมเล็กๆของยายมะนาวแต่ละสีนะคะ แต่ละสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกับยายนาวนะคะว่ามีความสุขกับการได้ปลูก มีความสุขกับการได้ดูแลต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ วิธีดูแลวิธีรักษายายมะนาวมีคลิปที่สอนคลิปที่บอกว่าทำอย่างไรอย่างไรแต่ละแต่ละช็อตแต่ละคลิปออกมาอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่คลิปนี้ยายมะนาวก็มารวมภาพทำเป็นภาพรวมในการพูดนะคะว่าเราดูแลชวนชมในช่วงกลางปี เปลี่ยนดินปรับดินนะคะ เติมปุ๋ยนะคะ แล้วก็วางต้นชวนชมของเราให้ถูกแดดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าชวนชมไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ อีกชื่อหนึ่งของชวนชมเขาจะมีชื่อว่า กุหลาบทะเลทรายนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำนั่นเองค่ะ ถึงมีชื่อขนานนามว่าเป็นกุหลาบทะเลทรายนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะ หลากหลายสี หลากหลายสายพันธุ์ สวยงามมากๆค่ะ คลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายนาวทำคลิปดีๆ วิธีปลูกวิธีดูแลต้นชวนชมออกมาให้เพื่อนๆ ได้เอาไปปรับปรุง ได้เอาไปแก้ไขนะคะ สวยงามไหมคะ สวยยิ่งกว่าดอกกุหลาบอีกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยายมะนาวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้ยายมะนาว จนจบคลิปนะคะ เทคนิคและวิธีปลูกง่ายๆนั่นเองค่ะ ปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ ปลูกแล้วระหว่างกลางแจ้งให้ถูกแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ แล้วชวนชมของเพื่อนๆก็จะติดรากออกมาแตกยอดออกมานั่นเองค่ะ ให้น้ำเพียงเล็กน้อยก็พอนะคะ การปลูกชวนชมค่ะ ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าชวนชมไม่ชอบน้ำ ถ้าให้น้ำเยอะๆ เดี๋ยวชวนชมของเราจะมีอาการรากเน่านั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้คลิปหน้า ค่อยเจอกับยายมะนาวอีกนะคะ ยายมะนาวจะพาท่านเรียนรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับต้นชวนชมอย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ของตัวเองนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ